สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบวันนะครับสำหรับคลิปนี้มีเรื่องราวอะไรที่มาสรุปให้รับฟังกันบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันนะครับมากันที่ดีลแรกครับโรมาโน่มีการ confirm ครับว่าอิลคายกุนโดกันกองกลางของทางซิตี้ที่กำลังจะหมดสัญญาเนี่ยได้มีการบรรลุข้อตกลงกับบาร์เซโลนาเรียบร้อยแล้วนะครับด้วยสัญญาอยู่ที่สองปีบวกกับออปชั่นขยายสัญญาอีกหนึ่งปีด้วยกันแล้วก็โรมาโน่ confirm นะครับว่าซิตี้มีการปิดดีลคว้าตัวมาติโอโควาซิสกองกลางจากเชลซีได้แล้วเรียบร้อยอยู่ที่สามสิบล้านปอนด์ได้นะฮะสำหรับคายฮาแวร์ตนะครับศูนย์หน้าของทางเชลซีซึ่งตอนนี้เชลซีก็มีการตกลงขายคายฮาแวร์ตให้กับอาร์เซนอลได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยครับราคาอยู่ที่หกสิบล้านปอนด์ได้แล้วก็มีโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีกห้าล้านปอนด์นะครับ confirm จากโรมาโน่แล้วก็เดวิดออนสตีนนะครับนอกจากนั้นครับเชลซีจะมีการปล่อยเอดูอาร์เมนดี้ฮาคิมเซเยกคูริบาลีก็เตรียมย้ายไปลีกซาอุเช่นเดียวกันนะฮะก็ตามลำดับนะฮะแล้วก็มีในรายของคอรัมฮัสซันโอดอยอีกรายครับที่ตอนนี้ทีมจากซาอุเนี่ยกำลังให้ความสนใจข้อมูลจากโรมาโน่นะครับ confirm ตามนี้ส่วนในรายของนิโคโรบาเดล่าครับมีรายงานจากกาเซตาเดโลสปอร์ตมีการระบุว่าแมนยูเนี่ยได้มีการเข้าร่วมวงล่าตัวนิโคโรบาเดล่ากองกลางตัวเก่งของอินเตอร์มิลานนะฮะถึงแม้ว่าดีลเนี้ยจะไม่ใช่เรื่องง่ายก็ตามเนื่องจากว่าทางอินเตอร์มิลานต้องการขายนักเตะรายนี้ในราคาเม็ดเงินที่สูงมากๆอยู่ที่แปดสิบล้านยูโรได้นะครับก็แมนยูคิดหนักหน่อยนะฮะถ้าเกิดพลาดเมาส์มาสนใจบาเรล่าก็ยังเป็นเรื่องยากนะครับแล้วก็นิวคาสเซิลนะครับใกล้ที่จะมีการบรรลุข้อตกลงกับซานโดรโตนาลีกองกลางของเอซีมิลานได้แล้วนะครับราคาอยู่ที่เจ็ดสิบล้านยูโรหลังจากที่รอบแรกแป๊กกันไปตามการ confirm จากออนสตีนนะฮะโรมาโน่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโตนาลีกับนิวคาสเซิลนะครับโดยที่สัญญาของโตนาลีจะเซ็นกับนิวคาสเซิลถึงปีสองพันยี่สิบเก้าแล้วก็ค่าเหนื่อยเนี่ยรับอยู่ที่ตกปีละแปดล้านยูโรนะครับโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีกสองล้านยูโรนะฮะโรมาโน่เจาะลึกรายละเอียดเรื่องของสัญญาประมาณนี้ขณะที่ท็อตแนมสเปอร์ครับได้มีการติดต่อไปยังเอมโบลีเพื่อขอซื้อตัววิคาริโอนะครับผู้รักษาประตูฝีมือดีชาวอิตาลีนะครับโดยสองสโมสรกำลังพูดคุยเกี่ยวกับเม็ดเงินค่าตัวกันอยู่ประมาณยี่สิบล้านยูโรแล้วก็ในรายของเดวิดรายารวมไปถึงมาม่าดัสวิลลี่ผู้รักษาประตูของบาเลนเซียเนี่ยยังอยู่ใน list รายชื่อครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยดูเหมือนว่าทางสเปอร์เนี่ยจะเลือกในรายของผู้รักษาประตูของเอมโบลีมากกว่าก็คือวิคาริโอนั่นเองนะครับที่ตกลงเรื่องของเม็ดเงินได้แล้วยี่สิบล้านยูโรนะฮะแล้วก็มีการตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางผู้รักษาประตูรายดังกล่าวได้เช่นเดียวกันนะครับสัญญาเนี่ยจะมียาวจนถึงปีสองพันยี่สิบแปดนะฮะจริงๆเนี่ยเดวิดรายา กับสเปอร์มีการตกลงเงื่อนไขได้แล้วแหละเบื้องต้นแต่ว่าสเปอร์อาจจะคิดว่าเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวของรายาเนี่ยพวกเขาไม่พร้อมจ่าย สี่สิบ ล้านปอนด์นะฮะก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายดีกว่าแล้วก็มาลงเอยที่ผู้รักษาประตูมือดีจากฝั่งอิตาลีนะครับคอนเฟิร์มตอนนี้จากโรมาโน่นะฮะแล้วก็สกายสปอร์ตด้วยนะครับโรมาโน่ได้มีการให้ข้อมูลเรื่องของเบรโดซิลวานะครับโดยมีการระบุว่าตอนนี้ทางนักเตะของทางซิตี้รายนี้ยังไม่มีการตัดสินใจเกี่ยวกับขั้นตอนสุดท้ายเรื่องของอนาคตของเจ้าตัวครับถึงแม้ว่าจะได้รับความสนใจจากเปเชแล้วก็ทีมดังจากซาอุดิอาระเบียก็ตามนะครับสำหรับโทมัสปาเตนะครับโรมาโน่ระบุว่ามีสโมสรในลีกซาอุพร้อมทุ่มเงิน สี่สิบ ล้านยูโรเพื่อคว้าตัวโทมัสปาเตกองกลางของอาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์นี้ครับนอกจากทีมจากซาอุแล้วเนี่ยก็ยังมีทีมหลายๆทีมในยุโรปครับที่ให้ความสนใจเหมือนกันแต่ว่านักเตะยังไม่ได้ตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของเจ้าตัวเลยนะฮะอาร์เซนอลมีเรื่องของการตกลงหรือความคืบหน้าเกี่ยวกับจูเลียนทิมเบอร์ครับแนวรับของอาแจ็คนะฮะซึ่งตอนนี้ก็มีการตกลงเงื่อนไขสัญญา ห้า ปีนะครับได้แล้วเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ค่าเหนื่อยเนี่ยสัปดาห์ละ หนึ่งแสนห้าหมื่น ยูโรนะครับตามรายงานจากเดเทเลกราฟสื่อดังของฮอลแลนด์นะครับส่วนในรายของมาคุสตูรามนะครับก็มีรายงานจากโรมาโนมีการระบุออกมาครับว่าเอซีมิลานกำลังเร่งเครื่องปิดดีลคว้าตัวมาคุสตูรามศูนย์หน้าของมนเซนกัตบักแบบไร้ค่าตัวครับขณะที่เปเชแล้วก็เอเบลาซิกต่างก็ให้ความสนใจเช่นเดียวกันนะฮะจัสตินไคเวิร์ดนะครับปีกของทางโรม่ากำลังที่จะย้ายไปบอร์นมัธด้วยราคาเพียงแค่ สิบ ล้านยูโรเท่านั้นครับตามการคอนเฟิร์มจากดีมาซิโอนะครับนักข่าวคนดังจากฝั่งอิตาลีส่วนในรายของปาโตเรสนะครับมีการระบุข่าวออกมาจากโรมาโน่ครับโดยข้อมูลเนี่ยบอกว่าบาเยิร์นมิวนิกได้มีการรับทราบเกี่ยวกับข้อมูลเงื่อนไขในดีลของปาโตเรสแนวรับของเบียเรอัลเรียบร้อยแล้วนะครับโดยพวกเขาเนี่ยได้มองตอเรสว่าเป็นหนึ่งในแข้งที่น่าสนใจแล้วก็เตรียมดึงมาเสริมแนวรับในช่วงซัมเมอร์นะฮะก็ตอนแรกเป็นคิมมินแจด้วยนะครับแล้วก็อีกรายเนี่ยก็คือปาโตเรสนะครับและอีกหนึ่งทีมที่สนใจปาโตเรสเนี่ยนั่นก็คือแอตตันวิลล่าครับที่ยังคงสนใจแนวรับรายนี้อยู่ซึ่งอูไนเมรี่มีความชื่นชอบในตัวของเด็กคนนี้แล้วก็เคยร่วมงานกันมาก่อนรวมไปถึงมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะฮะเพราะฉะนั้นออกได้สองหน้าครับทั้งบาเยิร์นแล้วก็ทางฝั่งของวิลล่าซึ่งกระแสวิลล่าเนี่ยก็แรงเหมือนกันนะโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลนะครับที่น่าสนใจสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ